เกือบจะชนะแล้วเชียวทุกคนสำหรับในด่านเนี้ยมันจะเป็นด่านตัว relic เว้ยเมื่อกี้ผมเกือบชนะแล้วจริงๆแบบอีกนิดเดียวอะสำหรับในด่านนี้จะเจอกระรอก relic มาเป็นตัวแรกเว้ยซึ่งบอกเลยว่ากัดเจ็บมากและก็จะตามมาด้วยไซโค relic ถ้าเกิดว่าเลือดมันน้อยเนี่ยมันจะเพิ่ม damage เว้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครโดนมันโจมตีเนี่ยก็จะติดคำสาปด้วยอย่างถ้าเจ๊ผมโดนโจมตีเงี้ยเจ๊ผมก็จะ slow ใส่ตัว relic ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยผมจะต้องเอา sniper แล้วก็ Cyber Cat สองตัวที่ไม่มีทางจะโดนไซโค relic โจมตีมาแล้วก็จะมีแคนแคนเป็นตัว damage แล้วก็จะมีตัวรับตีนสี่ตัวแล้วก็จะมียูกิมูระซึ่งยูกิมูระตัวนี้ก็เอามาจ่าย damage ไอ้ตรงที่แบบเหลืออีกนิดเดียวแล้วบอสไม่ตายเนี่ย เอามาพุ่งเพื่อตีมันเว้ยแล้วก็เปิด max เปิด ซี พี ยู เปิด sniper เปิดแม่งทุกอย่างมาขอรอบเดียวจบๆไปสำหรับในด่านนี้ก็จะให้แมวด้วย
ยัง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 ไอ้เจ้ามนุษย์ตอนนี้ damage ข้าเยอะขึ้นแล้วนะเว้ย
สำหรับบันบันกับกอริล่าเนี่ยบอกเลยค่อนข้างจะแบบถึกฆ่าดอกเดียวแล้วไม่ตายอ่ะโอเคแต่ว่ากอริล่าตายไปแล้วเอาเรียบร้อยทั้งบันบันทั้งปีศาจ relic ตายคู่เลยทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณของฉันแล้วได้ Primordial Cat มาแล้วเว้ย พอเคลียร์ไต้ฝุ่นนีโม่ได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีด่านไต้ฝุ่นอันใหม่มาเว้ยเป็นด่านที่มีชื่อว่าไต้ฝุ่นนี้ฮิวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมแต่ว่าด่านนี้จะให้หนึ่งล้านส่วนด่านต่อไปก็จะเป็นด่านที่การันตีร่างปลุกพลังเว้ยเอาด่านที่การันตีก่อนซึ่งมีเงื่อนไขคือเก้าร้อยหรือต่ำกว่าบ้าเหรอ ไม่มี Uber แบกทีมแล้วผมจะไหวไหมเนี่ยต้องหาตัวมาแทนสี่ตัวตัว slow ลองดูไม่ชนะไม่เป็นไรเว้ยเอาจริงผมไม่คิดว่าผมจะชนะนะผมจะใส่ combo ลด cooldown มาเว้ยซึ่งจะมีตัวรับตีนเยอะมากเลยอาศัยจำนวนเขาว่า
ยัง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 ไอ้เจ้ามนุษย์น้อยแน่เอาจำนวนมาสู้เหรอวะ
ปีศาจยึกยักดันมาไม่ไหวหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ไหวบ้าอะไรวะโอ้ยมันเริ่มดันมาแล้วอะเออต้องทำไงวะเอ้าเดี๋ยวผมลืมใส่ sniper มารอบที่แล้วไม่ได้ใส่ sniper เฉยเลยนึกใจร้ายอะนึกลืมเราได้ไงอะนึกฉันขอโทษเจ้า sniper เอาเลยพวกเราปีศาจยึกยักมาแล้วโอ้โห sniper ผมเมื่อไหร่จะเดินมาถึงวะเนี่ยเอาแล้ว sniper เออมันต้องอย่างนั้นดิ slow มันไปเร็วๆ sniper ต้องเร็วกว่านี้อ่า บันบันมาแล้วไม่ไหวซะมั้ง ไม่ไหว ไม่ไหว <laughs> ต่อให้มี sniper ก็ไม่รอดโอ้โหโอเคไม่ไหวหรอก ผมต้องไปฟาร์ม item ก่อนเว้ยหรือไม่ก็ต้องแบบปั้นทีม relic ก่อนอะ A New Legend ตำนานบทใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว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 ไปเลยทีม All Rounder ด่านแบบใหม่ว่าเฮ้ย ออกดีกว่าแมวเหล็กไปก่อนแคนแคนไปแมวรถไฟดีมาก sniper ไป slow มันไว้ก่อน oh my god ทำไมหมาต้องรีบตายด้วยโอ้ยขอบคุณขอบคุณที่หมามาใหม่แมวรถไฟพุ่งไปก่อนไปขวางตีนไว้ก่อน โอเคได้อยู่ยังได้อยู่แมวเหล็กไปอ่า Cyber Cat แล้วกันมาแล้วบันบัน
ข้าคือบันบันเลลิกข้าได้รับการอัปเกรดมาแล้วตัวข้านั้นจะต่อยเป็นคำสาปเซ่ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะว่าตัวข้านั้นกินผลคำสาปคำสาปผู้ที่โดนข้าต่อยนั้นจะต้องโดนสาปให้ว่ายน้ำไม่ได้ไปตลอดชีวิต
บ้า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 นะผลนี้มันช่างเถื่อนเหลือเกินฉันไม่ยอมแกหรอกเจ้าบันบันเลลิกวันพิษจะต้องเป็นของฉัน หรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ผมยังไม่แพ้เลยนะเนี่ยอันนี้คือรอบแรก
ไอ้ไม่จริงนุชเมื่อกี้มึงออกไปรอบหนึ่ง
เมื่อกี้กูกดออกกูไม่ได้กดยอมแพ้
เอาเหรอโอเคก็ได้ถือว่าเป็นรอบแรก
ทีมเลลิกผมนี่ก็เถื่อนเหมือนกันนะเนี่ยรอไปเจมิตามาดีกว่าเพราะดูทรงแล้วทับหน้าน่าจะแตกอย่างแน่นอนแมวเหล็กปะเจมิตามาอีกตัวหนึ่งไป slow มันครับเจ๊แมวรถไฟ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 พุ่งไปก่อนสวยมากนีโอไปหนึ่งทีแมวเหล็กไปถ้าได้ Cyber Cat อีกสักตัวหนึ่งน่าจะชนะอย่างแน่นอนมั่นใจในผมศรัทธาในแมวรถไฟไปเลยเจ้าแมวรถไฟดีมาก แมวเหล็กไป ศรัทธาโอ ทับหน้าแตกเฉยเลยแคสลี่แตกไปแล้วด้วยเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โหอัจฉริยะรอบแรกก็ชนะเลยกดไลค์ให้ความอัจฉริยะในตัวผมได้อาหารแมวแล้วก็พลังงานสำรองอะไรเนี่ย user rank พันหกแมวสามารถปลดล็อกเลเวลสูงกว่านี้ได้แล้วโดยใช้ Cat Eye แล้วก็ปลดล็อกร่าง True Form ของเมคาบันบันแล้วก็ Rare Cat มีแมวตัวใหม่ก็คือตัวอะไรวะตัวที่ผมเล่นตอนแรกอะนี่ไงนี่ไง Primordial Cat สำหรับตัวนี้นั้นจะถึกกับเลลิกแล้วก็ตัวเหล็กไม่โดนคำสาปซะด้วยฮยาตอนนี้แมวผมเนี่ยสามารถเลเวลมากกว่าสี่สิบได้แล้วเว้ยบาฮามุดมันจะโดนล็อกที่สามสิบอะสามารถอัปเกรดบาฮามุดได้อีกโอ้ยผมมีลูกแก้ว special เยอะอยู่ บาฮามุดคือตัวเถื่อนเว้ยได้แค่เลเวลสามสิบเจ็ดเจมิตามะผมจัดมาแล้วก็มีด่าน Going Strength มาซึ่งด่านนี้เป็นด่านสิบดาวด่านนี้มันจะให้ผลไอ้นี้ไว้ผลสีเขียวอะจะใช้อัปเกรดแมวเยอะมากเว้ยเจอตัวเทวดาเหรอเอ้ยเดี๋ยว มาแบบครอบคลุมดีกว่าไหมอะทันหรือเปล่าวะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไว้ต้องมากันแบบครอบคลุมไปเลยพิซซ่าปล่อยไปทำไม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เจอตัวสีแดงนั่นไงว่าแล้วเชียวว่าต้องเจอศัตรูหลากหลายไปเลยครับเชมิตามะเจอตัวเหล็กก็ไปเลยไต้ฝุ่น ตัว Stop Wave เอ้ามีอยู่นะแมวปลาหมึกผมนี่ไง Stop Wave เอ้า Cat ไต้ฝุ่นตายไปแล้วด้วย อ่าแคสลี่ก่อนแล้วกันแมวไต้ฝุ่นมาซอมบี้ก็มาฮัลโหล สีดำก็มา oh my god ไปแล้วทุกตัวของฉันเทพกาโอนีโอไปหนึ่งที แตกซะมั้งแบบนี้แตกแน่ๆเลย แมวปลาหมึกไปเจลิลินไปแมวไต้ฝุ่นไป ปัญหาคือตัวแรดนี่แหละเรียบร้อยเคลียร์ตัวแรดไปได้ โคขอลานดเดี๋ยวแบบพึ่งมานดนดนดใจเย็นก่อนนดแม่งไงไม่มีคนรับตีนให้เราเลยแล้วโคอาล่าอย่างเราจะได้ตบ wave ไหมเนี่ยเรียบร้อยเคลียร์โคอาล่าไปได้เซตครอบคลุมของผมนี่มันช่างครอบจักรวาลเคลียร์เรียบร้อย ด่านพิเศษเป็นด่านซอมบี้เว้ยเอาพี่แมวยังลบข้างไปก่อนโอ้โห เหนื่อยเลยกูทีนี้เป่าตรงหนึ่งที แคนแคนมา โอเค ไปเลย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 เลยต้องลุยต้องลุยละ นีโอไปหนึ่งที มีน้องน้ำแข็งอยู่เป็นทับหน้าเว้ย น้องน้ำแข็งน่าจะฆ่าอูดได้มั้งนะเจลิลินปาจะได้ตีเซิร์กเอาเลยครับเจ๊นั่นแหละครับเจ๊เจ๊ต้องอย่างนั้นสิครับเจ๊ไม่อยากปล่อยเชียร์มิตามาเลย ปล่อยไปแพ้ระยะอูดน้องน้ำแข็งเอาแล้ว กระทืบมัน ไม่นะจิงโจ้มาละนีโอไปหนึ่งทีโอ้ยไม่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 ด้านหลังเอาเรียบร้อยแคสลี่มานึกว่าจะแพ้แล้วเชียวคือจิงโจ้แม่งมุดดินมาด้านหลังแต่ว่าเคลียร์อูดไปได้ไงนี่ไง Elder Catfoot Seed จะ อีโว ทีหนึ่งมันใช้แบบเป็นผลไม้เลยนะเว้ยแปลว่าผมจะต้องเล่นห้าครั้งเลยนะโอเคทุกคนคือผมมาเล่นด่าน Elder เหมือนเดิมนะเว้ยแต่ว่าตอนที่ผมชนะด่านแรกแล้วเนี่ยพอด่านที่สองปุ๊บ มันสุ่มมาด่านใหม่เว้ยรอบที่แล้วจะเป็นซอมบี้รอบนี้จะเป็นเอเลี่ยนอ่าถ้าเกิดว่าอยากจะฟาร์มด่าน Elder เนี่ยต้องจัดเซตมาแบบครอบคลุมเว้ยเพราะไม่รู้ว่าจะเจอศัตรูอะไรบ้างนี่โอไปหนึ่งทีแคสลี่ป่ะ เจอหมีกาโฮกว่ะแล้วก็เจอจิงโจ้สลอดนุชทำไมนุชไม่พูดชื่อเราเลยอะนุชแล้วก็เจอสล็อตกระจอกกระจอกตัวหนึ่งสล็อตนุชเราไม่ได้กระจอกนะนุชนุชใจเย็นก่อนนุชนุชคิดดีๆนะนุชนี่โอไปหนึ่งทีได้โยถ้าเจอด่านเอเลี่ยนบอกเลยว่าผมโคตรจะยิ้มจิตใจผมนั้นมันปลื้มปิติยินดีเพราะว่าเอเลี่ยนกระจอกกระจอกนะหยุดผมไม่ได้หรอกแล้วเคลียร์สล็อตกระจอกกระจอกไปได้ก็เหลือแค่หมีกาโฮกกระจอกกระจอกกับจิงโจ้กระจอกกระจอกเฮ้ยนุชนุชจะพูดกระจอกเยอะไปแล้วนะนุชนีโอไปหนึ่งทีเอานีโอไปปลอบใจนะพี่หมีกาโฮกน่าจะได้ seed ไหม Elder Catfoot Seed ต้องเล่นจนกว่าจะครบห้าพอได้ Elder Seed ปุ๊บ มันก็จะถือว่าจบเว้ยถ้าอยากจะเล่นต่อก็ต้องมาฟาร์มที่ด่านหนึ่งใหม่ ซึ่งด่านนี้มันไม่ให้อะไรเลยมีแค่ เอ็กซ์ พี กากๆอ่ะมันน่าเบื่อตรงเล่นด่านนี้เนี่ยแหละถ้าได้ เอ็กซ์ พี เยอะกว่านี้สักหน่อยจะไม่ว่าเลยเป็นด่านที่ไม่มีอะไรจริงๆ Fear of Flying ไม่ค่อยมั่นใจในตัว Floating เท่าไหร่เลยพยายามส่งปลาหมึกไปเยอะๆแล้วกัน อือหือนกมาแล้วก็เจอบันบัน floating ไหวดิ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 ปล่อยแคสลี่มาเรียบร้อยชนะอย่างแน่นอนเชลิลีและแคสลี่คือตัวตีเซิร์ก double เซิร์กกันไปเลย oh my god บันบันทะลุเข้ามาเฉยนีโอไปหนึ่งทีไม่นะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอเค เสี่ยวตรงบันบันเนี่ยแหละบันบันตัวเล็กเอาจริงแม่งผมรู้สึกว่าเลือดมันเยอะแล้วมันก็ต่อยหนักด้วยนีโอไปหนึ่งที อาเฮ้อปีศาจหัวกับสวรรค์ได้ seed อีกหนึ่ง Heart of Darkness เฮ้ยนี่มันจะมีด่านสุ่มทุกอย่างเลยเหรอวะเนี่ย งงงงงงใช่แล้วนุชแต่นุชไม่ต้องกลัวนะนุชจัดทีมมาแบบครอบคลุมนุชชนะอยู่แล้วนุชฮีนุชเราเป็นม้านะเราเป็นสัตว์สงวนนะนุชบ้าม้าไม่ใช่สัตว์สงวนแต่ว่าจิงโจ้เป็นสัตว์สงวนนะนุชเอ่อ ไม่รู้ว่ะโอ้โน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 นุชเราเป็นหมูป่านะนุชเราเป็นเอ่อหมูกรอบสงวน หมูกรอบสงวนเหรอโอเคจัดมาเฮ้ย โอ้โห แพ้เฉยโอ้เสียดายพลังงานน่ะรับตีนไม่อยู่โอ้โห สำหรับในด่าน Elder นี้จะเจอตัวเทวดาหนักเว้ย ปล่อยเจลิลินมาตัวแรกเลย ตูมไปดิเป็นไงเล่า ปล่อยเชมิตามะมาเจอหมูกรอบเว้ยไก่กรอบแล้วก็ปลาหมึกกรอบฉันชอบกินแกมากที่สุดแล้วเจ้าหมูกรอบโอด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 ค่อยยังชั่วโนดไม่ไหววะ นีโอไปหนึ่งทีปล่อยเจลิลินมา ไปเร็ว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 เกือบแตกแล้วเนี่ย ดีนะมีเจกับแคสลี่อยู่ไม่ได้ใส่ราเมงมาไงไม่มีตัวรับตีนเลยเทพกาโอป่ะ อ่าเรียบร้อยตอนนี้มี Elder Seed อยู่เจ็ดแล้วปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยได้มาหนึ่งผลเว้ยมันมีหลายตัวมากเลยนะที่ใช้ Elder เนี่ยซากิใช้เอ้า ใช้สามแล้วก็จะมีแมวเป็ดใช้หนึ่งอูลูลุนใช้หนึ่งแคทดำใช้หนึ่งมีน่าใช้หนึ่งมูซาชิใช้หนึ่งเฮ้ยได้อยู่นะ